ประมาณนั้นใช่ไหมเวลาเราบอกสถานที่เนี่ยมันต้องแบบ คนบอกต้องรู้ด้วยว่าเราบอกแค่นี้เขาจะรู้หรือไม่รู้ นั้นคำว่าโอกาสะหรือนามศัพท์ที่ลง สตมีวิภัตติแทนความหมายแทนสถานที่เป็นสัญลักษณ์บอกสถานที่เนี่ย มันต้อง นะ ให้ชัดเจนเลยนะว่าที่ไหนเมืองไหนประเทศไหน บ้านไหนตำบลไหนอำเภอไหนโอ้โหหมู่บ้านไหนบ้านเลขที่เท่าไหร่มันต้องไปนู่นเลยนะ เห็นไหมเวลาเราส่งไปรษณีย์โยม พรนิพาเคยส่งไปรษณีย์ไหม
เคยเจ้าค่ะ
มีชื่อคนรับมีอะไรอีก
ที่อยู่
ที่อยู่เนี่ยเห็นไหมนะที่อยู่นั่นแหละ มีบ้านเลขที่เลยนะ ใช่ไหมแล้วมีทับต้องทับอีกนะ
บ้านเลขที่
ไปบ้านเลขที่แล้วมีทับแล้วไม่ใส่ทับนี่โอ้โหไปรษณีย์หาตายเลย
ตรอกซอกซอยถนน
ใช่ไหม แล้วก็หมู่บ้านอีกใช่ไหม ตรอกซอกซอยอีกนะถนนอีกใช่ไหม ตำบลอีกอ่ะ
ต้องให้เลขเบอร์โทรศัพท์ด้วย
เออนะสมัยนี้เพิ่มไปอีกเบอร์โทรศัพท์อีกอ่ะ แล้วถ้าเขาเขาโทรมาแล้วเราไม่รับเขาไม่มาส่งให้นะ กลายเป็นอย่างนั้นเขาไม่ส่งให้เสียเที่ยวนะ เขาไม่ส่งให้เสียเที่ยว แต่ความจริง <laughs> ถ้าเขาคนเคยส่งเนี่ยเขาจะรู้อ๋อถ้าเบอร์นี้แหละเบอร์นี้เคยส่งแล้ว ไม่ต้องโทรมาเลยมาส่งได้เลยอย่างน้อยมีคนรับแทนนะประมาณนี้ นะพูดถึงโอกาสะเนี่ย หรือสถานที่เนี่ยในภาษาบาลีเราใช้วิภัตติอะไรแทน สัตตมี
มีวิภา
สัตตมี ไม่สมิงก็สุ
สุ
แล้วสมิงกับสุต่างกันตรงไหน
เอกวจนะกับ
สมิงสำหรับสถานที่เดียว สุสำหรับ สองสถานที่ขึ้นไป ท่านจึงมีสูตรว่าโอกาเสสัตตมีไง แปลง่ายๆว่า ใช้สัตตมีวิภัตติแทนความหมายว่าที่
โอกาส
แทนความหมายว่าแล้วก็ที่ ที่ กรุงเทพที่ระยองเนี่ยนะ ในภาษาบาลีเราจะใช้สมิงวิภัตติบ้าง ใช่ไหมสุวิภัตติบ้าง แล้วก็สมิงวิภัตติเนี่ยมันยังมีประเด็นเดี๋ยวมันมีประเด็นของมันอยู่ซึ่งเรา ผ่านสูตรนั้นมาแล้วก็คืออาเทศสมิงเป็น
เอ
เป็นเอ เราผ่านมาแล้วนะสูตรนี้ผ่านยัง
ต่างหาแล้วค่ะ
ผ่านตอนอาเทศสมาเป็น
อา
อาสูตรเดียวกันเลยสมาสมิงนาง
ว่า
ว่า แล้วเดี๋ยวมีอีกอาเทสมิงเป็นมหิด้วยสูตรว่าสูตรเดียวกันกับที่อาเทสมาเป็นมหานั่นแหละสูตรว่าสมาหิสมิงนางมหาภิมหิวา นะอาทีนี้มาดูโอกาเสสตมีวุตติท่านว่าอย่างไรนะ โอกาสการเก สัตตมีวิภัตติโหติติ สัตตมิยาเอกวจนังสมิง สัตตมีวิภัตติอันว่าสัตตมีวิภัตโหติย่อมลงโอกาสการเก ในอัต หรือในความหมาย หรือไม่ก็ทับศัพท์ไปเลยในโอกาสการกะ ความหมายย่อๆสั้นๆเข้าใจง่ายและถูกต้องบริบูรณ์ด้วยก็คือ ใช้สัตตมีวิภัตติแทนความหมายว่าที่ หมายความว่าถ้าศัพท์บาลีคำนั้นเกี่ยวกับสถานที่ เราจะต้องใช้วิภัตติเดียวคือสัตตมี เราไปใช้วิภัตติอื่นนอกจากสัตตมีเกี่ยวกับสถานที่ไม่ได้ ประเด็นนั้นเลยประเด็นนั้นเลย